ทุกสายตาตอนนี้จับจ้องไปที่ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาโจไบเดนนะครับโจไบเดนจะมีนโยบายอะไรที่เปลี่ยนแปลงกับเรื่องการลงทุนการค้ารวมไปถึงทิศทางของเศรษฐกิจโลก รายการเศรษฐกิจ Insight ไปเกาะติดงานสัมมนาของกลุ่มธุรกิจการเงิน Land and House ที่มีบทวิเคราะห์ด้านการลงทุนเรื่องนี้ไปติดตามกันครับ
หนึ่งในประเด็นสำคัญที่นักลงทุนต้องให้ความสำคัญ ต่อการจัดพอร์ตลงทุนหลังจากนี้ คือการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 46 ของโจไบเดน เหตุผลเพราะนโยบายของว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่คนนี้ ต่างกันโดยสิ้นเชิงกับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ที่ขับเคลื่อนอเมริกามาตลอด 4 ปีที่ผ่านมา น่าสนใจว่านโยบายของนายโจไบเดนจะทำให้ภาพการลงทุนหลังจากนี้เปลี่ยนไปอย่างไร เราในฐานะนักลงทุนจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อย่างไร หุ้นกลุ่มไหนจะได้ประโยชน์บ้าง ไปติดตามมุมมองจาก 3 กูรูชื่อดัง ซึ่งให้ความเห็นไว้ในเวทีเสวนา LH Bank Wealth Infinite Global Markets Rally as Joe Biden วิเคราะห์หุ้นกองทุนเดชวิ่งนำโจไบเดน ซึ่งจัดขึ้นโดย LH Bank เมื่อเร็วๆนี้
เนื่องจากว่าการเลือกตั้งเนี่ยที่มาเนี่ยโดยเฉพาะสภาสูงเนี่ยมันกลายเป็นครึ่งครึ่งนะฮะของทางด้านของริพับลิกันครึ่งหนึ่งแล้วก็ทางด้านของเดโมแครตครึ่งหนึ่งมันทำให้อำนาจในการต่อรอง หรือว่าอำนาจในการออก นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะลด power ลงนะฮะ
ต้องคานกันนะฮะ
ต้องคานกันใช่ครับไอ้จุดเนี้ยฮะตอนแรกตลาดก็คิดว่าโอ้ถ้าโจไบเดนมาแล้วต้องเพิ่ม หนี้สาธารณะเป็นจำนวนที่สูงนะฮะและขณะเดียวกันก็จะมาขึ้นภาษีด้วยนะฮะภาษีเนี่ยอะไรก็ไม่เท่ากับภาษี tech สำหรับ tech ที่ทำหน้า หากินอยู่ต่างประเทศนะฮะขึ้นจากถ้าผมจำไม่ผิดจาก 10.5% นะฮะภาษีนะฮะขึ้นเป็น 21% เยอะมากนะฮะเยอะมากอันนั้นก็ทำให้ตลาดกลัวแล้ว tech ก็ชะงักชะงักอยู่สักพักหนึ่งแต่ตอนนี้เริ่มสบายแล้วแต่ถ้าไบเดนมาอีกนะฮะอีกอันหนึ่งนะฮะก็คือจะกลับไปใช้แบบโอบามาแคร์หรือเปล่าหุ้น healthcare ก็ระวังนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยทุกคน relax หมดละเพราะตอนนี้กลายเป็นว่ามีคนริพับลิกันมาขานอยู่ในคอนเกรสไม่ใช่เป็น blue wave อีกต่อไปละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายสิ่งที่เขาคิดเนี่ย implication ต่อตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับก็คือว่านโยบายที่ออกมาคงไม่รุนแรงนะครับก็คือว่า ในการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งเราคาดว่าในไตรมาสที่1เนี่ยนะครับที่จะออกมา3ล้านล้านคงไม่ใช่คงจะเหลืออย่างมากกัน1ล้านล้านนะครับตรงนี้เองเนี่ยฮะที่ทำให้พอนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจมีไม่เยอะหมายความว่านโยบายของเฟดจะยังคงมี power ต่อไป นะครับนั่นก็หมายความว่า QE อาจจะต้องมีหรือเปล่ามีอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านโยบายเรื่องของการเงินจะต้องลดอัตราดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างจะยาว
อย่างที่บอกพอสภาบนสภาล่างขัดขัดกันอยู่เนี่ย healthcare ก็ยังไปได้นะครับ insurance บริษัท insurance พวก health insurance ก็ยังไปได้ พวก digital device ก็น่าจะมานะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นยุคของเทคโนโลยีแล้ว การตรวจหาโรคต่างๆเนี่ยก็ใช้ดิจิตอลเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็แน่นอนพวก utility พวกที่เป็นพวกพลังงานสะอาด พลังงานหมุนเวียนทั้งหลาย จะกังหันลมจะน้ำจะเนิ้มอะไรเนี่ยผมว่าจะเป็น sector ที่มาได้นะครับ จะเป็น winner นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยก็ทางทิสโก้เราก็วิเคราะห์ออกมาให้เห็นชัดๆนะครับว่าแต่ละ sector ใครจะได้นะครับประโยชน์ใครจะเป็น loser นะครับแต่ทางเทคนิคก็คงต้องดูกันไป แต่นี่ผมมองเป็นเทรนด์ระยะยาวหลังจากโจไบเดนมาก็คิดว่าเขาคงอยู่ถึง 4 ปีอยู่แล้วล่ะนะฮะอเมริกาเขาอยู่กันยาวนะครับ ถัดมานะครับสไลด์ถัดมานะครับขออนุญาตอีกสไลด์หนึ่งนะครับก็ทีนี้ ถ้ามองเป็นธุรกิจที่บอกเนี่ยนะฮะตะกี้มองเป็น sector ก็แน่นอนว่าถ้าเป็นฝั่ง US เนี่ยเขาเป็นเจ้าแห่งนวัตกรรมอยู่แล้ว เราอยากลงทุนในเทคโนโลยีสต็อกต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น list ในสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นตลาดสหรัฐเนี่ยก็เป็นตลาดที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับ แล้วก็กลุ่ม sector ที่อยู่ในเทคโนโลยี sector ของใน S&P 500 ทั้งหลายแหล่เนี่ยพวก 5G Cloud นะครับพวก AI นะครับ Artificial Intelligence Media digital media นะครับอย่าง Facebook นี่ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นเทคโนโลยีนะครับ Facebook นี่คือ media นะครับนั้น media พวกนี้ก็ยังน่าสนใจนะครับ
ถ้าเรามองด้วย policy อย่างเดียวเนี่ยก็คงจะไป คงประเทศไอธุรกิจที่ได้ประโยชน์ก็คือเรื่องของ healthcare เรื่องของ transportation ต่างๆนะครับที่ แต่อันหนึ่งที่ตลาดไทยได้รับจากการมาของโจไบเดนนั่นก็คือเรื่องของเรียกว่าหุ้นใหญ่เกือบทุกตัวจะได้รับผลดี ถึงแม้ บริษัทพลังงานบริษัทน้ำมันที่เป็น old economy ก็ตามเพราะว่าจริงๆบริษัทน้ำมันในที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันในไทยเนี่ยที่ผ่านมาโดนผลกระทบ จากเรื่องราคาน้ำมันที่ผันผวนในยุคของทรัมป์แล้วก็ จะเรียกว่ามีการขาดทุนสต็อกเกือบทุกไตรมาสเกือบทุกปีซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นตัวที่กดดันกำไรของบริษัทพลังงานไทยวันนี้เราคิดว่า โจไบเดนมาส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้ตัว ราคาของ น้ำมันหรือ commodity ต่างๆเนี่ย ค่อนข้างมีเสถียรภาพมากขึ้นการมีเสถียรภาพมากขึ้นเนี่ยบริษัทผู้ผลิตใหญ่ๆเนี่ยเราเชื่อว่าเขาปรับตัวได้ไม่ว่าราคาจะถูกหรือแพงแต่ขอให้ราคาพวกนี้มันอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพและค่อนข้างนิ่งครับ
แม้ปัจจุบันราคาสินทรัพย์ในตลาดจะปรับตัวตอบรับข่าวผลเลือกตั้งสหรัฐไปบ้างแล้ว แต่จากมุมมองของกูรูทั้ง 3 ท่าน ที่ยังยืนยันถึงโอกาสการลงทุนที่จะสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนได้หลังจากนี้ ดังนั้นหากเราสามารถเพิ่มเติมพอร์ตการลงทุนในสินทรัพย์ที่คาดว่าจะได้ประโยชน์เกาะขบวนไปกับโจไบเดนได้ตั้งแต่ต้น ก็เชื่อว่าประโยชน์จะตกไปอยู่กับตัวผู้ลงทุนเอง สนใจธีมลงทุนที่ได้ประโยชน์ในยุค New Normal สามารถสมัครใช้บริการผ่าน LH Bank M Choice ที่อัปเดตฟังก์ชัน Mutual Fund ให้นักลงทุนไม่พลาดทุกจังหวะการลงทุน โดยสามารถทำรายการซื้อขาย สับเปลี่ยนหน่วยลงทุน จากกองทุนที่คัดแล้วว่าดีจาก 12 บลจ.ชั้นนำของประเทศ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LH Bank ทุกสาขาหรือโทร 1327
ขอบคุณข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจและการลงทุนที่น่าสนใจจาก LH Bank ด้วยครับ
ค่ะและขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ตอนนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ เราสองคนพร้อมทีมงานคงต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ